สบายดีโบ เอาล่มออกหน่อยเด้อ อยากเห็นหน้าเห็นตากันหน่อยเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ อยู่ในที่นี้นะครับผมต้นตระการครับ วันนี้มาเป็นตัวแทนของพรรคภูมิใจไทยหมายเลขอะไรเอ่ย ขออีกที เอาละ3วันที่3กรกฎาคมเราไปเจอกันหมายเลข16อ้าวมาใกล้ๆกันเลยมาฝนบ่ตกแล้วบ่ต้องกางร่มเด้อ ร้อนเหรอ ไม่ร้อนแล้วเรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับมาฟังเรื่องราวดีๆของพรรคภูมิใจไทยกัน วันนี้ ผมมาเป็นตัวแทนของพรรคในการที่จะบอกว่าการสร้างศูนย์กีฬาสำหรับนักกีฬาอาชีพ เป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องยังไงบ้าง วันนี้พวกเราอยากมีข้าวตันละ 20,000 บาทบ่ อยากมีเปล่า อยู่ที่บ้านทำไร่ทำนาไปเพราะว่าทำยังไงก็มีแต่ได้ไม่มีหนี้เอาไหม อ้าวแล้วก็ส่งลูกส่งหลานไปฝึกกับศูนย์ฝึกกีฬาเล่นกีฬาดีมีเงินเดือนเป็นแสนเอาบ่ บ่ต้องเหนื่อยด้วยเด้อ วันนี้ เรามาฟังนโยบายดีๆของพรรคภูมิใจไทยในเรื่องของกีฬา โอ้ยคนนี้น่ารักสวยที่สุดเลยเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการต้อนรับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าโอ้ย โอ้ย เอาเด้อถ้าอยากให้ผมมาช่วยงานก็หมายเลข16นะ หมายเลข16วันนี้ที่มาเนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรแบบเขต หรือว่าแบบบัญชีรายชื่อ แต่วันนี้ รักภูมิใจไทย รักพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั้งหมดพวกเราเป็นคนไทยต้อง ภูมิใจไทย
เพิ่นรูปหล่อนะ
ขอบคุณจ้า
จ้าขอให้ได้นะเบอร์16 16 นะจ้า
ขอบคุณจ้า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 
จ้า
ถ้ารัก ชอบ ต้องการหมายเลข16แล้วผมจะมาช่วยพ่อแม่พี่น้องในเรื่องของกีฬาทั้งหมดนะครับ ใครอยากจะให้ลูกหลานไปติดยาเสพติดล่ะไม่มีใครอยากจะให้ลูกหลานไปเป็นเด็กเล่ร่อนก็ไม่มีเพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง มีลูกมีหลาน มีเยาวชนที่มีความสามารถทางด้านกีฬา ต่อยมวยเก่ง เตะฟุตบอลดี มีความสามารถทางด้านกอล์ฟเราจัดสร้างศูนย์ฝึกกีฬาเลย แล้วก็มีเงินเดือนให้ เรียนหนังสือฟรีกินอยู่ฟรี มีอาชีพมีรายได้เป็นแสนเอาบ่ เพราะฉะนั้นตัวเล็กๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ วันหนึ่งข้างหน้าอาจจะไปเป็นนักกีฬาระดับโลกก็ได้ โดยที่คนไทยโดยพรรคภูมิใจไทยเราริเริ่มในเรื่องของนโยบายเหล่านี้ ที่ผมมาตรงนี้เนี่ยเพราะว่าไม่มีพรรคใด ในการเลือกตั้งครั้งนี้ ชูนโยบายในเรื่องของกีฬาเลย เพราะกีฬามันเป็นสิ่งที่ผมรัก ผมมายืนอยู่ตรงนี้ เคยเป็นพิธีกร เป็นนักแสดงมาแล้ว วันนี้กำลังเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬา กำลังจะเป็นด็อกเตอร์แล้วเด้อเอาใจช่วยหน่อยเด้อ นะ
ต้นขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สาวสวยจริงๆเลยนะเนี่ยที่อำนาจเจริญเนี่ย เพราะฉะนั้นวันที่3กรกฎาคมนะครับเราไปกาเบอร์16กันนะครับเบอร์16จะทำให้พ่อแม่พี่น้องมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นโยบายของเราทั้งหมดนะครับสร้างรายได้ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดหนี้
ผู้สมัครครับผู้สมัครครับเชิญครับ
สวัสดีครับ และนี่ก็คือผู้สมัครของเราครับ
ครับผม
คุณวิเชียรนะครับขอเสียงปรบมือคุณวิเชียรหน่อยเด้อ เอาใจช่วยนะครับหมายเลข16นะครับวันที่3นะครับตื่นแต่เช้าไปคูหาของแต่ละท่านนะครับแล้วก็กาหมายเลข16นะครับเราจะได้เห็นนโยบายดีๆของพรรคภูมิใจไทยอย่างที่เราบอกนะครับ ยึดมั่นแล้วก็ปกป้องสถาบันสูงสุดของคนไทยคือสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับและก็เรื่องราวที่เรานำมาบอกวันนี้ ทุกคนมีดีหมดนะครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะครับเรื่องท่องเที่ยวก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พรรคภูมิใจไทยของเราอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ หมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านกำนันทำได้เลยนะครับไม่ต้องรอการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้ามาพัฒนาให้คนในท้องถิ่นคนที่บ้านนี้ทำเองได้เลยเชื่อบ่เชื่อ เชื่อไหม พอเกิดแหล่งท่องเที่ยวใครเคยขายลูกชิ้นปิ้งวันละ100 ไม้ก็จะขายได้เป็นพันไม้ ใครที่เคยขายน้ำ วันละ100 แก้วก็จะเป็นพันแก้วมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสะพายเป้หิ้วกระเป๋ามาเที่ยวอยากให้มีบ่ นั่นแหละเพราะฉะนั้นวันที่3หมายเลข16นะครับเราไปเจอกันที่คูหาและก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่จะมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำนาจเจริญกันอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำ อยากให้มีแหล่งน้ำเข้าไปอยากมีถนนหนทางดีๆบ่ เพราะฉะนั้นต้องการหมายเลข16ผมเองจะมาช่วยพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดนะครับยังไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนแต่ ถ้าหมายเลข16พรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นจริงเพราะว่าเราพูดแล้วทำแล้วก็กล้าทำให้คนไทยขอบคุณครับ